สวัสดีครับร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะครับ วันนี้ เราได้มาอีกหนึ่งตัวคือตัวเครื่องพาร์ทเนอร์นะครับ เป็น ตัด ใส่ใบตัดปูนตัดเหล็กนะครับตัวนี้ของเดิมเนี่ยเขาใส่ ตัดเหล็กมา ตัวนี้ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ เครื่อง2จังหวะ นะครับ ของยี่ห้อพาร์ทเนอร์นะครับ เป็นเครื่องนำเข้านะครับเครื่องผลิตมาจากสวีเดนนะครับ ด้านล่าง เดี๋ยวให้น้องลอง ทดสอบการใช้งานดูนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ไปก็ใช้ได้เลยนะครับเครื่อง ดีครับแน่นมากเครื่อง